สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผมมี ปัญหากับทุเรียนเล็กมาฝากอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ ต้นเนี้ย นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นใบมันออกจะเหลืองๆด่างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ยอดไม่เดินยอดกุด แห้งลงมานะครับ พยายามแทงยอดใหม่เรื่อยๆ นะครับ แล้วก็แห้งลงมา ต้นเนี้ยผม ปล่อยไว้อย่างนี้เลย ตั้งใจจะทำวิดีโอให้นะครับ เผื่อหลายท่านเนี่ย เจอปัญหาแบบนี้อยู่ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ผมทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ แก้ไขเรียบร้อยแล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามดู คลิปนี้เดี๋ยวผมพาเดินดูต้นที่มีปัญหา ต้นที่เพิ่งแก้ไข แล้วก็ต้นที่แก้ไขแล้ว แล้วก็ต้นที่หายเป็นปกติแล้วนะครับผม โดยรวมๆแล้วอาการเนี้ยที่สวนผมเจออยู่ประมาณ10กว่าต้น นะครับ10กว่าต้นในทุเรียน เกือบ200ต้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่รับได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่า ผมอยากจะนำเสนอวิดีโอเนี้ย เผื่อหลายๆท่านนะครับ อยากได้ พอเป็นแนวทางแล้วก็ วิธีการแก้ไขนะครับ มาเดี๋ยวเริ่มกันเลย คือเราจะมาวิเคราะห์ปัญหากันก่อนเลยนะครับ หนึ่งยอดแห้งแบบนี้มีสาเหตุมาจาก อาจนะครับ อาจจะมีสาเหตุมาจากพวกเพลี้ยไฟ กินยอดนะครับ หรือระบบรากเดินไม่ดี หรือขาดสารอาหารบางตัวนะครับ สังเกตจากใบแก่ด้วยนะครับ มีความเหลืองแบบนี้ ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ข้อมูลเชิงวิชาการอะไรมากนะครับ อาศัยประสบการณ์นะครับ ในการแก้ไขมาเดี๋ยวเริ่มกันเลย อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องดูกิ่งดูยอดกิ่งไหนที่มันแห้งหนักๆ เราตัดปลายทิ้งไปก่อน นะครับ ตัดปลายทิ้งไปก่อนเลย เนี่ยครับ ตัดทิ้งไปก่อนเลย และยอดอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยสำคัญมันอยู่ตรงยอดนี่แหละ เดี๋ยวคลิปปลายทิ้งหมดเลย เหมือน การทำงานของฮอร์โมนเขาผิดปกติหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะครับ หรืออาจจะขาดธาตุอาหารบางตัว นี่พอมาถึงยอดอย่างนี้นะครับ ให้เรามองยอดอย่างนี้นะ มันเห็นไหมมันจะมีเหมือนยอดติ่งๆเล็กๆเนี่ยโผล่ออกมานะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเราตัดตรงนี้เลย ตัดไอ้ยอดเล็กๆที่มันติ่งๆเนี่ยโผล่ออกมาเลยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะได้เดินยอดใหม่นะครับ ทีเนี้ย พอเคลียร์กิ่งเคลียร์ยอดเคลียร์อะไรเสร็จแล้ว มาพูดถึงเรื่องของยา นะครับ ยาแล้วก็ ดินสังเกตดูนะครับ มันสวยมากเมื่อก่อนดูโคนก็รู้นะครับ จากโคนต้นใหญ่อายุนี้ได้3 เดือนนะครับ แปลงนี้ 3-4 เดือนนี่แหละ เป็นทุเรียนไซส์มินิ ตีดินรอบโคนเลยนะครับพรวนดิน ก็ ปลายยอดถึงไหนนะครับก็พรวนดินรอบๆไปเลยนะครับ พรวนดินเสร็จแล้วก็ หาเป็นพวกขี้ไก่แกลบ หรือเป็นขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ มาใส่ไว้รอบนอกนะครับ เพื่อต้องการที่จะ ดึงยอดเขาใหม่ โดยที่เราไม่ได้ใช้เคมีนะครับเพราะว่าใน มันมีปัญหาแบบนี้ผมพยายามจะไม่ใช้เคมีนะจะใช้เป็นพวกอินทรีย์เข้ามาแก้ไขนะครับ นั่นคือทางดินนะเอาเป็นพวกขี้ไก่แกลบอย่างที่ผมใส่เนี่ยครับ เห็นไหม พรวนดินเสร็จแล้วก็ใส่ขี้ไก่แกลบนะครับส่วนทางใบนะครับทางใบให้ท่านผู้ชมเนี่ย ใส่เป็นจุลธาตุ บวกธาตุรองนะครับ แต่เน้นไปที่สังกะสี เยอะเป็นพิเศษ นะครับ เท่านั้นเองฉีดทางใบแล้วก็ ผสมยากำจัดเพลี้ยไฟแล้วก็เพลี้ยจักจั่นเข้าไปด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ กำลัง คือแก้ไขแล้วมันได้ยอดได้อะไรใหม่แล้วนะครับ นี่ มีอยู่โซนเนี้ยครับเนี่ยผมก็ เคลียร์กิ่งเคลียร์ยอดอะไรออกนะครับ นี่ ต้นไหนที่ทำการฉีดยา พวกเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นแล้วก็เสริมพวกธาตุสังกะสีแล้วก็บวกจุลธาตุธาตุรองเสริมเข้าไป นะครับบวกกับเคลียร์ยอดอะไรเสร็จแล้วมันจะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ เห็นไหม ใส่ขี้ไก่แกลบแล้วก็พรวนดินให้เขานะครับ เนี่ยสำคัญเลยคือการตีดินพรวนดินแล้วก็ใส่ขี้ไก่แกลบหรือว่าจะเป็นขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้นะครับเพื่อดึงยอดเขา เห็นไหมเห็นยอดเขาออกมาใหม่ไหมครับอลังการมากเลย นี่ก็คือรอยที่ผมตัดไป นะครับรอยที่ผมตัดไปนี่เห็นไหม เนี่ยครับรอยที่ผมตัดไปเคลียร์ยอดไป อันไหนมัน ไม่สวยเราก็ตัดทิ้งออกไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันก็โอเคแล้วเห็นไหมครับทุกยอดออกมา มีใบได้ยอดใหม่ออกมาทุกกิ่งทุกยอดนะครับ นี่ โอเค สิ่งที่เราจะทำนะครับเดี๋ยวผมทวนให้ใหม่เลย หนึ่งเลยนะครับ เคลียร์ยอดที่มันแห้งๆออก ก่อนนะครับยังไงคือเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับพอนึกออกไหมต้นมัน ปล่อยไว้มันก็ไม่โตนะครับคือเราลองดูนะครับผมอยากให้ลองดูเคลียร์ยอดออกเสร็จแล้วพรวนดินนะครับรอบๆใส่ขี้ไก่แกลบนะครับ แล้วก็หาธาตุอาหารรองเสริม นะครับ แล้วก็ผสมธาตุสังกะสีเพิ่มเข้าไปอีก สมมุติว่าเรามีธาตุรองเสริมอยู่1ขวดเนาะที่เป็นชนิดรวมธาตุ1ขวดเราก็ซื้อสังกะสีแยกอีก1ขวดแล้วก็ผสมเข้าไป สมมุติว่าปริมาณในการผสมของธาตุอาหารรองอยู่ที่20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรใช่ไหมครับ เราก็ผสมไอ้สังกะสีนี่แหละเข้าไปอีก20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรอย่างเงี้ยก็เทเข้าไปอีก20 ซีซีในถังเดียวกันนั่นแหละนะครับ ก็ฉีดพ่นให้ทั่วบวกกับยากำจัดเพลี้ยชนิดเพลี้ยไฟแล้วก็เพลี้ยจักจั่นนะครับ ไป ของผมนี่ก็จะเป็นอยู่โซนเนี้ยนะครับ ผมก็ไม่ทราบสาเหตุเนาะเป็นที่อะไรบางทีอาจจะเกี่ยวกับต้นพันธุ์บางทีอาจจะเกี่ยวกับ ดินเกี่ยวกับ วิธีการจัดการของดูแลของแต่ละสวนนะครับซึ่งการจัดการผมก็ทำเหมือนกัน นะครับทุกๆต้นก็เหมือนกัน มันก็มี พวกที่มีปัญหาก็ดีไปนะครับแต่ไหนที่มีปัญหาเราก็มาแก้ไขกัน นี่ครับ เห็นไหมเคลียร์ยอดเคลียร์อะไรเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะออกมาได้ยอดใหม่มา ไม่นานนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ 3-4 อาทิตย์หรือ1เดือนนะครับ นี่ได้ยอดใหม่ออกมานะครับสวยงามเลย <laughs> ทีนี้หลายท่านก็จะสงสัยว่าเราได้ยอดใหม่แล้วทำอะไรใหม่แล้วเนี่ย แก้ไขแล้วมันจะกลับมาเป็นอีกไหมตัวนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ แต่ต้นไหนที่ ผมทำไปแล้วแล้วแก้ไขไปแล้ว ก็ไม่กลับมาเป็นอีกนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่ามันขาดธาตุอาหารอะไรหรือเปล่านะครับ หรือมันอาจจะเป็นความผิดปกติของตัวเขาเองนะครับ ทั้งสวนผมนี่ก็มีอยู่ราวๆ 10-20 ต้นนะครับ กับผมเหลือไว้ถ่ายวิดีโออยู่ 2-3 ต้นนะครับ นี่ นะครับ เนี่ย ที่แก้ไขไปแล้วนะครับเห็นยอดใหม่ออกมา สวยนะครับ นี่รอยที่ผมตัดออกไปนะครับเขาก็ได้โผล่ออกมาใหม่ นี่คือรอยที่ผมตัดยอดไป เขาก็ได้ยอดออกมาใหม่นะครับ นี่ ได้ทรงพุ่มใหม่ ทีเนี้ยไอ้ใบพวกเนี้ยที่มันเสียหายพวกเนี้ย ก็ไม่ต้องมาสนใจเดี๋ยวเขาก็ จะสลัดทิ้งนะครับ เพียงแต่เนี่ยเราต้องเก็บยอดใหม่ให้อยู่โดยการนะครับ อาจจะฉีดยา พวกเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นในช่วงนี้นะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับยาเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นไม่งั้น ใบพวกนี้จะไม่อยู่นะครับตัวยาที่ใช้ก็ เอาตามผมก็ได้นะครับตามผมก็ได้หาซื้อง่ายๆ ยาเพลี้ยไฟเนี่ยจะเป็นอาบาแมกตินนะครับ ส่วนเพลี้ยจักจั่นก็ไทมีท็อกแซม ส่วนธาตุอาหารรองเสริมก็ ลองหาดูนะครับ ยาล่าแม็กซาโกเอ็ม MV นะครับมีเยอะแยะหรือ ขายของอีกแล้ว <laughs> อยากได้นะครับกับผม ติดต่อมาที่ไลน์ผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับผม หรือ 0654978300 นะครับ 0654978300 เป็นเบอร์โทรผมเลยนะครับ โทรมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ นี่เนี่ยต้นที่แก้ไขแล้วเห็นไหมครับ ใบที่ได้ยอดออกมาใหม่ก็ปกติดีนะครับ นี่ เห็นไหมครับ หมดแล้วนะครับวันนี้ผมก็ เข้ามา แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ท่านไหน ลองทำแล้วนะครับแก้ปัญหาไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เดี๋ยวโทรหาผมใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ช่วยไกด์เป็นแนวทางให้นะครับเห็นไหม นี่คือต้นที่ทำเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ยอดออกใหม่ออกมา นี่สวยนะครับ ยอดไหนที่มันแห้งเราก็ตัดทิ้งไปก่อนนะครับ ให้เขาได้เหมือนที่เราตัดยอดนี่เหมือนเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกยอดใหม่นะครับ แล้วก็เสริมทางดินด้วยขี้ไก่แกลบหรือขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ ต้นอื่นผมก็แก้ไขไปเรียบร้อย ก็ใช้เวลาราวๆประมาณ1เดือนนะครับเกือบ1เดือนแหละมันก็จะกลับมาเป็นปกติ ท่านไหนทำไม่หายแล้วตัวนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับผม <laughs> เราเล่นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เคยเป็นนะครับ ก็อยู่โซนราวๆโซนเนี้ยครับประมาณ2แถวนี่แหละ ประมาณเกือบ10กว่าต้นเกือบ20ต้นที่มันเป็น ผมก็ตอบไม่ได้นะว่ามันเป็นปัญหาเพราะอะไรบางทีอาจจะเป็นที่ต้นพันธุ์ก็มีส่วน นะครับหรือวิธีการจัดการ ของเราก็มีส่วน โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ ทุเรียนโซนมินินะครับก็จะมีปัญหาแบบนี้ ให้เราได้แก้ไขอยู่เรื่อยๆนะครับไม่เป็นไรนะครับ ส่วนมากก็จะมีแค่นี้แหละไอใบ เป็นใบ ยอดไม่เดินเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอัปเดตอีกแปลงหนึ่งให้นะครับเป็นทุเรียนไซส์ที่โตขึ้นมาหน่อยที่ผมปลูกไว้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ